เมื่อเอาคนเมามาเก็บแต้ม First Game
ถึงป่ะ
ถึงเลยนู่นลงน้ำทะเลไปนู่น เอ้า เกรงใจพุ่มไม้กูบ้าง
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยซ้ำ
จำเลยพี่กิ๊ก
คงรู้แบบงัดพี่ไม่ลงอ่ะเออมันมาลุมอ่ะเออสามตัวนะเออ
ที่รัก ที่รัก
โอ้
ที่รักดู damage ที่รัก
เกม2
ห้าตัวเลย ดาวหนึ่ง
เดี๋ยวผมไปช่วยพี่ซันกัน เดี๋ยวแกจะมัดมวยมรณาอีก
นั่น
ดาวดาว
เอ้ยก่อนให้แค่นี้ทำมันลุมโอ้
ดาว
เอ
เดี๋ยวพี่ไปชมเอง
ย
เฮ้ย
เดี๋ยวผมสเต็ปได้อยู่
นี่หมดตี้ไปดิบอกแล้วแบบ
เฮ้ย
เอออย่าให้พี่ต้องซื้อให้แค่นี้แบบเออ
ที่รัก ที่รักเพิ่งจะล้มมานะฮัลโหล
โอ้
ที่แน่ๆพี่ไม่เคยซีแรงแต่ตอนนี้พี่ขอไปรีเน็ตก่อน
พี่ อยู่
เกม3
พี่กำลังไป พี่ดีดไปแล้ว
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเลย
ดาวดาว
โอ้โหน้องกูล้ม
เฮ้ยน้องน้องล้ม น้องล้ม
เออใช่มันเจ็บมากเลย
บ้านไม้ตรงผม
เออหมดตี
ตายตายชุบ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 
ชุบชุบ
แม่งมันลอยแม่ง
ที่รักมีตัวมาชาร์จ
พี่ทันมาก่อน อย่าทิ้ง
หมด
ที่รัก
ผมดิ
ตี้หมดตี้
ที่รักพันยาที่รักพันยาก่อน
พันยา
เอาไม่ทัน เอาหูไปเลย
เตเตเต
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ
มีปืนฮิวป่ะมีปืนฮิวป่ะ
เต
วงกินเฉยๆนะเมื่อกี้นี่ต้องเก็บหมดแมปแล้ว
ตื้อ
Game over.
เนี่ย ดี
อ่าฮะขอโดนมุด
อืม
เอ้าพี่ทัน
อืม
ที่รัก
อืม
ที่รักครับ
เฮ้ยมันมามุดพี่กิ๊ก
ครับ
ขอโดนมุด
พี่ทัน มันมามุดพี่กิ๊ก
ไม่ซ้ำผม ไม่ซ้ำศพใครครับ
เออ
ไม่ซ้ำ
มุดก็มุดไปดิ
ยอมไม่ได้ นี่มันจิ้วให้ด้วย
เออยอมยอมไม่ได้ใช่พี่ทำไงเนี่ย
พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจงไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น บังตาไว้ บังตาไว้ จงมองไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็นข้า เฮ้อ